พี่น้องเมื่อยละเมื่อยละคุณแม่ คุณแม่จ๋า <laughs> ยังไหวอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
วาย
เออนี
อ่ะนี่
่
ทอดหมูแดดเดียวที่ทำมันนี่
นี่ Strong woman
จะต้องมากเลยนะ
นึกว่าคุณแม่รับเมื่อกี้
กำลังนั่งคิดที่จะทำอะไรต่ออีกเนี่ย
เออนั่นไง
เพราะว่ามีต้นองุ่นที่จะต้องไปเปลี่ยนต้นที่มันไม่งามอยู่
นั่นไง
แม่เตรียมไว้แล้ว
จ้ะเก็บไปเถอะ
เพราะว่าต้องทำตอนมืดๆเพราะมันไอ้นี่
จ้ะ
เช้าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายรายการเพชรตัดเพชรนั่นเนี่ย
จ้ะ
พอละมันจะแข็ง
หมูเสร็จไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ
หมูทั้งเนื้อกินร่วมกันนี่นะบ้านเรากินเนี่ย
เนื้อทอด
นี่ใส่แค่น้ำปลาก็ชูรสเท่านั้นแหละเด้อ มันจะมีน้ำซุป
หอมมาก
อ่ะ แข็งมากก็ไม่ดี ฟันไม่ดีด้วย
โอ้ย
สองขนาดค่ะ แกงเป๊ะไปตักมา
เสร็จแล้ว
แม่จะกินข้าวก็ส่วนพักนี่แหละ โอเค คิดแก ลูกสาวการ์ตูนตะกล้องเขา ไอ้นี่แกงเป๊ะให้ แกงเฮ็ดแกงอะไร
เม็ดเราคุณแม่
เฮ็ดเราเนี่ยอ่ะ ตัดเอากินย้อมๆตอนนี้หน่อย กินแค่อุ้ยกินแค่แกงเป๊ะ เคี่ยวไม่ค่อยไหวนะไหนล่วงไปไหนแล้ว
ไม่มีไม่มีร่วงคุณแม่
เนี่ย
ไม่มีจริง
เอามันอยู่ในถ้วยแกงเลยอย่างไง ตามึงดีแท้ๆ
ก็ตรงนี้มันไม่มีนะจ๊ะ
อันนี้หมู
กินเล็กๆ
กินอย่างงี้ฮะก็ใส่แล้วก็กินก็แกงเป๊ะอย่างอร่อยเลยนะ ทำชิ้นเล็กๆพอย้อมๆ ที่ได้มีเปลือง กระดาษมาเถอะ หนูเอากระดาษแม่ไปทำไมหรอ ลองดูเด้อหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวกินก็แกงเป๊ะอร่อยอร่อยเลยเด้
ร้อนนะคุณแม่
อันนี้เห็ดชมพูเรา
จ้ะ ร้อนร้อน
อร่อย ปั่นพริกแกงโคราช กำลังปั่นพริกแกงโคราช
ว้าวางแล้วนะ
อร่อยอร่อย โล่งเลยลูกสาว
ลูกโดดก็มี
น้องวันตัวนี้ เอาละอุ้ยเอาละค่ะทุกคนจ๋า เอานะ
แต่ได้กินเป็น ก็ต้องถ่ายเอียงๆนี่จ้ะ สดโล่งๆเลยคุณแม่ จะได้ว่าหวาง
อร่อย
ลูกโดดก็มีคุณแม่
เข้ากันกึบเลย เข้ากันกึบเลยค่ะ
เห็ดก็สด
เห็ดสดอีเห็ดสด
ทานให้อร่อยนะคุณแม่
อร่อยค่ะหนูนากับลูก พี่ตาจะรับอยู่แล้ว แบบนี้แหละรับดี
จ้ะ สบาย ไม่ต้อง